มาแล้วนะครับ ขบวน รถท้องถิ่นขบวน 418 นะครับ ตอนนี้ กำลังจะผ่านเครื่องกั้น บ้านเซนะครับ เครื่องกั้นอัตโนมัติบ้านเซนะครับ วันนี้ตามเวลานะครับ ยังไม่ถึงรัศมี 1,000 เมตรนะครับ
ได้ยินเสียงหวีดมาแล้วนะครับเมื่อกี้นี้
ถึงปึ๊บ เสียงหวีดนะครับ วันนี้ได้อันสตอม 4301 นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ตอนนี้มาแล้วนะครับ เอาน้องขอนกว้างมาแล้ว
ออกน้องคนกว้างมาแล้วนะครับ ขบวน 418 นะครับ กำลังจะผ่าน
ใกล้จะมาแล้ว
เครื่องกั้นควบคุม อันบ้านจันนะครับ
มาละ
มาแล้วนะครับ
เสียงเครื่องเสียงเบามากเลยนะครับเครื่องกั้น
ตรงนี้ลงแล้วนะครับ นี่นะครับ
เสียงเครื่องกั้นเบามากเลย
เอา ลงแล้วนะครับ
ก็เสียงเหมือนเดิมนะครับ
ตรงนี้นะครับ
โอ้ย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 โอเคเกือบชนละ
มีคนพยายามจะผ่านะครับผม
ฟอร์จูเนอร์เมื่อกี้มาด้วยความเร็วสูงเลยนะครับ
มีคนไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบการรถไฟด้วยนะครับ เขาพยายามจะผ่า
นะครับเสียงเครื่องกั้นเบามากเลยนะครับเสียงดังแค่ฝั่งนู้นฝั่ง เสียงดังแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะครับ
มาแล้วนะครับ
ตอนนี้มาละ โอเคอัสตอมนะครับ4301นะครับวันนี้
มาแล้วครับ ผ่านเครื่องกั้นควบคุมบ้านจัดแล้วนะครับ
ก็ขอรอชอบบีทักทายนะครับ
มาแล้วครับ พอขอรอบีบชักทายนะครับผม เร่งเครื่องมาเต็มสปีดเลยนะครับ
301
มาแล้วนะครับ พ่วงมา4โบสซ้อนนะครับ วันนี้พอขอรอบีทักทายด้วยนะครับ ไปแล้วครับขบวน 418 ผ่านเครื่องกั้น
เดิมนะครับเจอกันคลิปหน้า
อัตโนมัติบ้านเซแล้วนะครับ
ตกใจ
ไว้จะเจอกันคลิปหน้าถ่ายคลิปไหนฝากกดติดตามกดไลค์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ